สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ Lazada 22 ปี 2568 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ เวลา 2 ทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังเตรียมช็อปกันอยู่นะครับ คลิปนี้จะมาบอกพิกัดที่น่าสนใจครับ คุณผู้ชมสามารถดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะ พิกัดหน้าเก็บคูปองส่วนลด Lazada 22 นะครับ พิกัดหน้าส่องดีลเก็บคูปองส่วนลดนะฮะหน้าหลักนะครับ แล้วก็พิกัดส่องดีลจากแบรนด์ดังต่างๆนะครับ หน้า LazMall นะฮะ พิกัดรวมดีลขายดี แล้วก็พิกัดสิทธิพิเศษจากพาร์ทเนอร์ครับ คุณผู้ชมสามารถตามลิงก์ที่ให้ไว้เข้าไปได้ครับ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ คือโพยคูปองส่วนลด Lazada 22 นะครับ ลองเช็คกันดูนะครับ ว่ามีคูปองส่วนลดอะไรน่าสนใจบ้าง แนะนำแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก่อนจะถึง Lazada 22 นะฮะ แนะนำให้ส่องดีลนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดนะครับ เพิ่มสินค้าใส่รถเข็นไว้รอนะครับ อย่าลืมอ่านเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ทาง Lazada แจ้งไว้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปบอกพิกัด เก็บคูปองส่วนลดและส่องดีลต่างๆสำหรับ Lazada 22 ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับพิกัดที่น่าสนใจนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ